มาจ้าทุกคน มื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งหมวดขนมเด้อจ้า ใครอยากกินหยัง สำหรับคนที่มักขนมเด้อจ้าไปขอพาไปเบิ่ง ถ้าทุกคนสนใจก็ไปหาซื้อได้เด้อจ้าเด้ออยู่ตลาดไทจ้า มีแต่ของแซ่บๆเลยจ้า ขนมหายากเด้อจ้าเด้อ
กล่องเท่าไหร่
กล่องละห้าสิบ
จั่งใดพี่น้องก็เข้ามาเบิ่งเด้อจ้าเด้อคลิปนี้เด้อจ้าฝากให้แน่จ้า
ห้าสิบ หมดเลยใช่ปะ